ระอุแน่นอนนะคะ
นี
ชิ้นให่ญ่มาก
อีกหนึ่งร้านที่ RCA ที่พลาดไม่ได้นะฮะคือร้านนี้เลย ไก่ทอดสองพี่น้อง อยู่ตรงใกล้ๆกับร้านผู้เย็นตาโฟนะครับ นี่คือตัวอร่อยเลย
อันนี้คือ
ตูดไก่ครับผม
อ๋อเหรอ
มันจะมันๆเกรึบๆหอมๆ
ทำไมมันดูอวบอิ่มขนาดนี้
เฮ้ยมันอร่อยมากพูดเลยจริงๆ กินไปแล้วคุณจะติดใจเอาไป3ตูดนะฮะแล้วก็เอาปีกด้วยอ่ะเอาไป2 ปีก
อ้าวฉันนึกว่าตูดไก่คืออันนึงเลยไม้หนึ่งคือตูดหนึ่งเหรอแบ่งตูดได้เหรอ
ไม่ใช่มี5 1 2 3 4 5ตูด
ห้าตูดเออก็เธอบอกสามตูด
เอาไม่ผิด3ไม้เอาไป3ไม้แล้วก็
เออ
นี่ฮะ2แล้วก็นี่ครับสะโพก1อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันให้เขาสับก่อน สับไป โอ้โหนี่ก็สับเรียบร้อยนี่ก็รอทอดอยู่
อ่า เอาโอป้าก็พร้อมนะคะเป็นนั่งอยู่โน่นแล้ว จ้ะ สบายสบาย
สบาย
โอ้โห
street food ต้องอย่างนี้ฮะ
รู้สึกถึงชีวิตวัยรุ่นไหมคะ
วัยรุ่นให้ผม
สมัยคุณมาโยกหัวแถวนี้นะคะ
โยกหัวเกาะเสาแล้ว <laughs> มาแฟต
โยกหัว แอวสาวนะ เจ้า
no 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 ผมไม่มีอดีตบอกคุณแล้ว
ไม่มีอดีตคือแต่กระบอกไม้ไผ่
มาจากไม้ไผ่ผมมีปัจจุบันและอนาคตกับคุณเท่านั้นจำไว้เลย โอ้โหมา เริ่มต้นนะฮะ
ระวังโดนพื้นนะคะคุณ
ตูดไก่กันเลย คือความฟินจริงๆลุยครับ
อืม
กรุบมาก โอ้
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
เค็มๆมันๆหอมสุด
เค็มๆของอะไรก่อน
เฮ้ย ตัวนี้อร่อยสุดของตัวไก่ครับตูดไก่เลยพูดเลย อร่อยมาก
แต่ร้านนี้เขาแบบเลือกแป้งที่มาชุบตอนทอดดีด้วยแหละ
โอ้
แป้งที่ชุบนี่มัน สำคัญนะ
มากมาก มีสะโพก
อ่า
โอ้โหตรงเนื้อบริเวณน่องนะฮะ ลุยครับ
แค่นี้ก็อิ่มอร่อยได้แล้วนะคะ
ไก่เขาอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย
และนี่คืออะไรถ้วยเล็กๆนี้ฟินหนักมาก
ปลาร้าบองฮะเนื้อรับแบบ
ดูสิ แล้วอยู่กับข้าวเหนียว จ้ะ
ลุยครับ แล้วไก่ตำ ชีวิตวัยรุ่นโคตรดีเลยพี่น้อง
โหชีวิตวัยรุ่นรุ่นไหนล่ะจ๊ะ
ติดคอเลยรุ่นนี้แหละ โอ้ สุดท้ายแล้วดังนิดนึง นี่
อ่ะหมุนหมุนหมุนให้ดูสิ ตูดก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ
ต้องลองติดใจเลยครับ
ใครได้มาลองก็แท็กมาให้เราดูด้วย
อร่อยมากไก่ทอดสองพี่น้องนะฮะ RCA ทำได้ร้านนี้ไม่มีผิดหวังซื้อแต่กินข้างทางแบบนี้โคตรฟิน
อยู่มานานมากแล้วร้านเนี้ย
เลยครับ